ก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ห้วยสำราญฟาร์ม Channel นะครับก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากเราเอาเงียบหายไปพักใหญ่เลยหลังจากที่เราค่อนข้างจะมีงานเยอะมีงานแน่นเลยในฟาร์มนะครับช่วงนี้เราได้ทีมงานใหม่ๆเราได้คนช่วยงานกันเพิ่มเติมอีกหลายคนทั้งทีมงานในฟาร์มและก็ทีมงานที่จะมาทำคลิป YouTube นะครับหลังจากนี้เราให้สัญญาว่าเราจะนำเสนอข้อมูลเรื่องราวสาระเกี่ยวกับการทำฟาร์มไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไส้เดือนฟาร์มไก่ต๊อกหรือจะเป็นอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับเกษตรกรรมที่เราทำอยู่ในฟาร์มนะครับเพื่อนำเสนอสู่ช่อง YouTube ให้กับแฟนๆที่ติดตามรับชมจะไม่พลาดข้อมูลต่างๆที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับก็หลังจากนี้เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราจะนำการแนะนำฟาร์มทั้งหมดในฟาร์มรวมถึงสมาชิกของเราก่อนนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะแนะนำสมาชิกของเราทุกๆท่านก่อนนะครับไปรับชมได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุกัญญาจปาทองนะคะ ยาค่ะ
ผม อ้ำ อภิชาติ อุตสารัง
สวัสดีครับ ผมเพชรพัสกรกำลังรำ
สวัสดีครับ ผมโดนิรุตบุญทุมครับ
เราจะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของห้วยสำราญฟาร์มไส้เดือนนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ทำการเลี้ยงไส้เดือนอยู่ที่ชลบุรี โดยใช้ตะกร้าผลไม้ในการเลี้ยง จนทำการย้ายมาที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปลายปี หกสามนะคะ เราเลี้ยงเริ่มต้นก็จากตะกร้าผลไม้เหมือนกันตะกร้าผลไม้เสร็จแล้วมาบ่อปูนซีเมนต์หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบแปลงเลี้ยง แต่บ่อปูนซีเมนต์เราก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าเราเพิ่มวิธีการเลี้ยงเป็นแบบแปลงเลี้ยง เพื่อเพิ่มปริมาณของมูลไส้เดือนให้พอกับความต้องการของลูกค้าจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ ต่อไปจะมาแนะนำบ่อแช่ bedding บ่อแช่ bedding ของเรามีทั้งหมด สอง บ่อนะครับ บ่อที่ หนึ่ง สามารถแช่ bedding ได้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กระสอบ บ่อที่ สอง แช่ bedding ได้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กระสอบ การแช่ bedding ของเรานะครับ จะแช่น้ำทิ้งไว้ สาม คืน จากนั้นปล่อยน้ำออก จะทำแบบนี้ทั้งหมด สาม รอบ เมื่อครบแล้วนำ bedding ขึ้นมาพักเพื่อให้มีการสะเด็ดน้ำ จากนั้นนำไปลงบ่อเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารและที่อยู่ต่อไปครับ
ตอนนี้จะเป็นแปลงเลี้ยงไส้เดือน โซนเก่าของเราตอนนี้มีทั้งหมด ห้า โซนนะ ใน หนึ่ง โซนก็จะมีอยู่ ห้าถึงเจ็ด แปลง หนึ่ง แปลงเราจะใช้ตัว bedding อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ กระสอบ แต่ละครั้งเราก็จะทำการปาดหน้ามาร่อน ไปร่อนเสร็จแล้วก็เอากากลงแปลง ใน หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง แปลงก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลต่อแปลงนะ ตอนนี้เราก็จะมีแปลงใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นแปลงใหญ่ โซนใหญ่อยู่ สอง โซน แนะนำเครื่องร่อนของเรานะคะ ที่ฟาร์มห้วยสำราญฟาร์มไส้เดือนค่ะเชิญค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาแนะนำเครื่องร่อนตัวมูลไส้เดือนที่ฟาร์มของเรานะคะ มีทั้งหมดตอนนี้อยู่ สอง เครื่อง ความยาวของเครื่องอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ปริมาณการร่อนต่อวันเราจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่ง ตันนะคะ ต่อวันค่ะ
ราญฟาร์มมีบริการเครื่องดื่มและกาแฟ พร้อมกับบรรยากาศร่มเย็นสบาย เหมาะสำหรับนั่งชิลๆให้อาหารปลา
ครับและนี่คือห้วยสำราญฟาร์มไก่ต๊อกครับนี่คือเล้าไก่ของเราซึ่งในเล้าไก่เราเลี้ยงรวมกันทั้งไก่ต๊อกไก่งวงพ่อพันธุ์ไก่ต๊อกพ่อพันธุ์ไก่งวงรวมถึงเป็ดนะครับเป็ดพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเป็ดสายพันธุ์คอดักซึ่งเป็นเป็ดที่น่ารักสีขาวนวลสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงในบ้านได้เลี้ยงได้เหมือนสุนัขเหมือนแมวเลยนะครับแล้วก็เป็นสัตว์เป็นเป็ดที่ขี้อ้อนนะกินง่ายอยู่ง่ายนะครับขอเพียงแค่มีสระน้ำให้เขาเล่นนะครับรวมถึงเป็ดไข่เราก็จะมีเป็ดกากีแคมเบลนะครับซึ่งเป็นเป็ดที่เราเอาไว้เลี้ยงเอาไข่ซึ่งกำลังเพาะพันธุ์เราก็จำหน่ายตัวเป็ดไข่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนไก่งวงนะครับซึ่งเรากำลังเพาะพันธุ์อยู่ตอนนี้ในตู้ฟักไข่ของเราก็จะมีไข่อยู่หลายสายพันธุ์ทั้งไก่งวงไก่ต๊อกนะครับห่านเป็ดนะครับไก่เป็ดคอดักนะครับอยู่ในตู้ฟักอยู่เกือบพันใบนะครับในตอนนี้ที่ทำอยู่ซึ่งเรามีเล้าไก่ทั้งซึ่งเป็นเล้าดั้งเดิมนะครับและเล้าเป็ดเล้าใหม่ที่กำลังจะขึ้นข้างสระน้ำครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสาระที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ หากท่านผู้ชมมีความเห็นชี้แนะเลยนำเสนอหรือด้วยการแบ่งปันเรื่องราวก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเราจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ ขอช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ถ้ารักกันมากๆก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับชมเราก่อนใครนะครับ และอย่าลืมติดตามเราในช่องทางแฟนเพจ เฟสบุ๊ค ห้วยสำราญฟาร์มไส้เดือนและห้วยสำราญฟาร์มไก่ต๊อก อีกเพจที่จะนำเสนอเทคโนโลยีทางการเกษตรกับ ห้วยสำราญโดรนเกษตร ทุกๆเพจเราจะไลฟ์สดกันบ่อยๆอย่าลืมไปทักทายกันนะครับ แต่ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปขอบคุณครับ